กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะวันนี้กลับมาพบพ้อกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่เขียวเนาะค่ะ ตอนนี้เจคำก็อยู่บริเวณหน้าบ้านของเพิ่นแล้วค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละค่ะนั่งอยู่น้ำกันนี่แหละค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของเพิ่นว่าเพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮาก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามเรื่องราวความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะแม่เขียวสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เขียว
สวัสดีค่ะแม่เขียวค่ะ
ค่ะก็ได้ยินว่าแม่เขียวนี่ฝันเนาะค่ะกะทางทีมงานก็เลยลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่เขียวว่าแม่เขียวนี่สิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะขอให้แม่เขียวนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมรับฟังหน่อยค่ะ
เออฝันเมื่อคืนฝันว่าไปไสดอก ไปกับหลาน ไปเห็นทางเห็นจะปิ้มทางเกี่ยงมันลั่นได้ทางน่ะก็ได้
ค่ะ
ถามเขา ไผได้อยู่เถียงข่อยนั่น
ค่ะ
บ่มีนะเพิ่นว่า
ค่ะ
อันเห็นคนสองคนเนาะ
ทางรู้จักบ่ว่าหม้องใด
อืม
ทางไปเถียงเฮา
ทางไปเถียง
เถียงข่อยที่ล่ะเถียงแม่
อืม
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
ทางไปเถียงคุณแม่เองน่ะล่ะ
เออ เออ
ค่ะ เป็นน้อยๆจองป่องไปบ่คะ
เออเป็นแบบทางเกี่ยงมันลิ้นเลยได้บ่มีหญ้ามีหยัง
โอ้ ค่ะ เป็นทางแต่พ่อแต่แม่เนาะ
จั่งใดต่อคุณแม่บัดนี้
ค่ะ
ไปก็ไปเห็น เพิ่นเขียนไว้ตีล่ะ
ค่ะเพิ่นเขียนหยังคะ
เขียนหยังเขียนหยัง
เขียนเลขตีล่ะ
โอ้ ค่ะ ตัวใดคะ
ก็บ่เคยฝันจักเทื่อมันเนาะจังซี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
หกศูนย์
เออ
เห็นเป็นตัวเลขอยู่เถียง
เห็นจังซี่ล่ะเออฝันเห็นอันเขาเขียนไว้ในแป้นในเถียง
อืม ในเถียงนาเนาะ
เออในเถียงน่ะ
ค่ะ
ผู้เขียนเห็นบ่
บ่เห็นบ่มีไผ ก็ได้ว่าเถียงบ่มีไผถามเขาไผอยู่เถียงข่อยบ่มีคนนะเพิ่นว่า
อื
อืม
ม
เพิ่นเขียนไว้เป็นโตสีหยังคะคุณแม่
สีแดงเลยล่ะ
สีแดงชัดเจนเลยแม่นบ่คะ
เออ หกศูนย์หกตีล่ะห้วยว่าไปกับหลานสองคนเนาะ
หลานก็เห็นคือกันบ่คะคุณแม่
หลานเขียนคือกัน
ในความฝันนั่นไปหน้าคุณคุณแม่สิไปเฮ็ดหยังน้อค่ะ
จักไปหยังล่ะย่างไปซื่อๆนี่ล่ะไปก็จะไปให้ไปหน้าตัวเนาะ
อืม
ทางน่ะทางเกี้ยงเกี้ยงบ่มีหญ้ามีหยังเด้
อ๋อ
อย่างมันลินเลย
อย่างมินลินไปผัดไปเถียงผัดไปเห็นตัวเลข
เออไปเถียงเจ้าของอืมไปเห็นเลข
เห็นตัวเลขในความฝันนั่นคุณแม่คิดว่าจั่งใดในความฝันนั่นความคิดตอนนั้น
โอ้ยว่าน้าแม่บ่ซื้อเลขจักเทื่อเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าห่วย เลขก็เลขสามตัวตัวนี่มันให้ว่า
แดงจึ่งคืงเลยบ่แม่
เออแดงนี่คือเลยว่าห่วย บ่เคยซื้อก็สิซื้ออยู่ดอกคือว่าเนาะบ่เคยเห็นจังซี่เทื่อเนาะ
บ่ บ่เคยเห็นแม่นบ่
บ่เคยเห็นจ๋าจั่งซี้จักเทื่อ
แม่นบ่เคยเห็นจักเทื่อ
หกศูนย์หกเนาะคุณแม่เนาะ
เคยเห็น หกศูนย์หกแมนแมน
บาดนี้พอหลังจากฝันว่าเห็นตัวเลขนี่ฝันจั่งใดอีกบ่แม่
บ่บ่ฝันหยังเลย
สุดจุดปูดเลย
<laughs> เออ
โอ้ค่ะ
สุดจุดพูดเลย
เถียงอยู่เถียงนาน้อยเจ้าของไปกับหลานหลานนี่ประมาณจัก
ไปเถียงหน้าแมนไปกับหลานสอง
จักขวบคุณแม่
หาหกขวบนี่ละ
โอ้ห้าหกขวบเนาะค่ะเนาะก็เป็นเรื่องเล่าวความฝันของแม่เขียวค่ะท่านผู้ชม
เออ
บาดนี้คุณแม่นี่คุณแม่ขออนุญาตถามอายุเนาะคุณแม่เนาะแม่อายุเท่าใดเนาะ
แม่ก็ได้ห้าสิบสี่ปี
โอ้ค่ะท่านผู้ชมคุณแม่เขียวเพิ่นก็อายุห้าสิบสี่ปีเนาะค่ะเนาะ
ห้าสิบสี่ปี
ในความฝันฝันว่าไปเถียงไร่เถียงนาว่าซั่นเห็นตัวเลขแบบจ๊ะจ๊ะเลย
เห็นจ้าได้ล่ะเขียนไว้ในแป้นในอันข้างเถียงเฮามันเนาะ
เขียนไปข้าง
เป็นสี
เออ
เตียง
แดง
สีแดง
บ่ตามปกติบางคนเพิ่นก็ว่าเป็นสีขี้ถ่านดำๆเพิ่นว่าแต่ว่าความฝันของแม่เขียวนี่ก็พิเศษแน่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม อืม
เป็นสีแดงจึงคืงเลยเนาะ
เพิ่นก็บ่เคยฝันเลขก็บ่เคยซื้อเนาะ
บ่บ่เคยฝันบ่เคยซื้อคนบ่เคยเล่นเลขเด้นี่
แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นสิลองเบิ่ง
เออ
เพิ่นสิซื้อลองเบิ่ง
ว่าสิลองเบิ่งจักบาทอยู่
ค่ะฝันสั้นๆเลย
วันจันทร์เฮ็ดนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนน่ะบอกคุณแม่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ
บ้านนี้ได้คุยกันบ่กับหลานเห็นเลขแล้ว
้
บ่บ่
เว้ากันบ่
เฮาก็พาหลานเฮาไปอั่นย่างไปเนาะก็ไปเห็นคนสองคนเด้ก็จะได้ถามแนมเห็นเถียงไผอยู่เถียงข่อยนั่น
โอ้ โอ
เออ
บ่มีคน้นะเพิ่นว่าอันเพิ่นย่างมาสองคนน่ะผู้ใหญ่น่ะ
เออ
โอ้
บ่มีไผนะ
ผู้ชายคือผู้หญิงบัด
ผู้ชายผู้ชายทั้งสอง
โอ้คุณแม่แต่ว่าคุณแม่ก็ได้เห็นคนสองคนอยู่
เออเห็น
ก็ได้ถามเขาอยู่ว่าผู้ใดมาเขียนเถียงข่อย
เออถามว่า แม่นไผอยู่เถียงนั่นบ่มีคนนะเพิ่นว่า
ฮู้บ่
บ่
หน้าตาบ่แม่นคนแถวเฮาแม่นบ่
อืม
แถวเคยอยู่บ่แม่น
เออแต่อันทางไปเถียงยังบ่เคยเห็นมันก็แปลนดีแต่ทางนั่น
เออ
แปลนแปลน
บัดนี้ผู้ชายสองคนนั้นเฒ่าหรือหนุ่มคะคุณแม่
เอออายุสิห้าสิบกว่าปีนี่ล่ะ
อื
ส่ำส่ำคุณแม่นี่เนาะ
ม
เออ
แต่ว่าก็บ่เคยรู้จักกันมาก่อนแม่นบ่คะ
บ่
จักเป็นผู้ใดล่ะ
เออบ่ฮู้
แต่ว่าก็ได้ถามไถ่เขาอยู่ห้วยผู้ใดมาเขียนเลขใส่เถียงข่อยว่าจั่ง
อืม เพียงแต่จำได้ว่าเป็นเถียงแม่น่ะนะเถียงนั่นไปอยู่เถียงแม่บ่มีเพิ่นนะบ่มีคนนะเพิ่นว่า
อืมค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เพิ่น เพิ่นแต่งตัวนี่เพิ่นแต่งตัวประมาณใดคะคุณแม่
แต่งตัวก็ไปไร่ไปนาเฮานี่ล่ะคือจังเพิ่นมาแต่ตึกแหไปจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ไปตึกแห
อืม
เหมือนใส่สูทเสื้อผ้าที่จะไปทำมาหากิน
เออเพิ่น
โอ
เพิ่นมาเนาะแม่ก็สิไปเถียงว่าซั่นซะเพิ่นมาแต่ทางเถียงว่าซั่นซะ
้ ค่ะ โอ้ย่างออกจากเถียงแม่นั่นล่ะ
แต่ว่าเออจังว่าได้ถามว่ามีคนอยู่เถียงข่อยอยู่บ่
โอ
บ่เพิ่นว่ามีไผนะเพิ่นว่าจั่งซี้
้ค่ะ แต่ว่าในใจของคุณแม่น่ะก็คิดสงสัยล่ะล่ะโอ้เป็นเป็นสองคนนี่บ่เขียนก็เลยข้องใจก็เลยถาม
เออ เออ เออก็เลยไปเว้นเลขนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของแม่เขียวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ความฝันของแม่เขียวนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยัง
มีเท่านี้เนาะค่ะ
เออเห็นมีเท่านี้ละ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของแม่เขียวค่ะ โดยปกติแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยฝันเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้ฝันเห็นสามตัวแดงจึ่งครึ่งค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะให้ท่านผู้ชมนี่ลองเสี่ยงโชคขอให้ท่านผู้ชมนี่ก็โชคโชคมันมันร่ำรวยร่ำรวยกับความฝันของแม่เขียวกันทุกคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่เขียวหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่
ะ
ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของแม่เขียวเนาะค่ะแม่เขียวนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ย่างทางเนาะค่ะ ทางนี่น้อยออดหลอดไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าบ่มีหญ้าเป็นทางเป็นแปลนเนาะค่ะ เพิ่นก็ย่างไปย่างไปก็ไปเห็น คนเขียนตัวเลขไว้ในเถียงนาเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เขียนไว้ ตัวเลขของเพิ่นก็หกศูนย์หก อายุของแม่เขียวนี่ก็ห้าสิบสี่ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม หนึ่งตุลาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ